มื้อนี้มาตามน้าจานโค้งสุดท้ายโค้งนอนบ่หลับ จะเป็นตัวใดโค้งนอนบ่หลับน้าจานลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
วันนี้ก็ว่าตามโค้งสุดท้ายโค้งน้อยมารับให้เนาะ
แม่น
สำหรับในทางลุงจานเนาะนะครับก็มาด่วนๆของขับนิดหน่อยถึงเรื่องงานเนาะ
แม่น
แต่งานกินยินข้าวกินต้มปลา
อย่าไปไกลๆกัน
แซ่บแล้วจังมา
ที่ เฮ็ดได้อยู่ได้กินพอดี
ครับผม อืมตามเพื่อเก่านะครับโค้งสุดท้ายแล้วก็ขอนเขาแล้วเนาะมันปลาก็มัน
แม่น
ปลาขอนแล้ว
เออ
อืมคัดแล้ว
ว่าแขนแล้ว
อืมเป็นเรื่องลุงงวดนี้เลขเอาถามเลขบ่มานำกันก่อน
ว่ากันก็คือสองกับหกบ่ต้องไปจับใส่กัน
สองหกยับใส่กันมา
เออ แล้วก็สี่ห้าหกเจ็ดนี่ก็บ่ต้องไปจับใส่สี่ก็ไปสี่ใหม่ห้าก็ไปห้าใหม่จั่งซี้นะหกก็ไปหกใหม่สิมาหกสี่สี่หกบ่ได้
อืม
เอ้าคือบ่มานำกัน
ครับผม
อืม
เลขเลขกับเลขจับคู่คือสองหก
แม่น
สองหกหกเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าถามว่ามันเป็นเลขเด่นอยู่เด้ เพียงแต่ว่ามันบ่มานำกันแค่นั้น
อื ม
บ่ได้ว่ามันบ่มาเด้
ครับเอาฟังดีเด้อนะครับ
เออ คือเจ้าได้เจ็ดมาเจ้าก็ไปใส่เจ็ดอื่นอย่าไปใส่เจ็ดหกอย่าไปใส่เจ็ดสี่เจ็ดห้าเออ
โอ
เท่านั้น
้ ครับวันนี้เลขวิ่งให้เฮาวิ่งเลยบัดเนี่ยให้วิ่ง
บนก็วิ่งเก้าละ
ครับ
อืมแต่ว่าฟังฟังว่ามันหาซื้อได้บ่นี่
เด้ไม่ได้ตัวดังเหรอ
เออ มันสิบ่ได้กลับหัวลงติแนวนี่
อืม
ฮะ
อืมลุงเลยตัวใดเลขตัวบน
มันก็หนึ่งเก้าห้าแหล้วแต่ว่าเขา
ปาด
แต่ว่าคันนั่นก็กันกันไว้นะกลับหัวมันลงนะ
เดี๋ยวทำไม่ยากอะไรครับเอาเด้อเด้อ
เป็นหยังเป็นหนึ่งหกห้าแต่
เออ เออ
เก้ากับหกเนาะ
แม่น
มันหายากเนาะหมูสมมุติว่ามาแรงมาแรงอยู่หนังบ่เหลือ
เราก็ให้แต่ออกขึ้นแน่นอนเลขก็ได้
เออถ้าเลขออกมาได้เก้าหาเนาะ
เออ
ที่ออกให้เลยเหรอวะแต่พี่ผู้ใด
เออ ให้ว่า
ผู้ใดติดตามตอนอากาศที่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะก็คงจะมีโชคกันในดอกไอ้กี้หาไว้เนาะ
บ่ เออเราก็ไล่เนาะอันเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับผมเอาลูกมีแต่อะไรก็ตัวเต็มมันชุดบน
แต่มันมีเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเด้
อืม
ให้ว่าสามตัว
สามตัวเนาะปล่อยมาเนาะแต่ว่าวันนี้มันเป็นชุดน้องมารับแล้วชุด
เออ แม่น
น้ำปลาขวัญแล้วนะครับก็เล่นหายมาหนึ่งเก้าหาเท่านี้
เออ แม่น
ครับผมชุดล่างนะครับผม
แต่ ชุดล่างนี่คือวิ่งสามหาแนวใส่สามโลดไป แต่ตามสูตรมันมาสามสี่ แต่ว่าเราเด่นเก้าแล้วนะก็เลย เอาสามเก้าเป็นตัวเด่น
ครับผม
สามสี่เป็นตัวรอง
อืมนะครับ แสดงว่าโค้งสุดท้ายของวันนี้ชุดล่างให้สองฮัก
แม่นให้กันให้กันไว้
ฮัก ไอพีเสียได้น้อง
อืม
คือว่าสูตรดีๆมันมาเท่าไหรครับสูตรดีๆมันเนี่ย
สูตรที่เรียนมาสามสี่
สามสี่
เออถ้าจังหวัดคือออกสองสาม
อืม
สามสี่ตรงๆเลยล่ะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้มันก็เลขดับมันก็หลายคือว่าน่ะ
ครับ
ถ้าบ่เสียมันก็บัดจังหนึ่งก็
คือคือเขาอยู่
ร้อยกว่างวดก็เบิ่งมาก็เสียมันก็ถือของเขาอยู่นะ
อืมแรงแรงที่มาเนี่ย
แม่น
แรงที่มาเรียกรับเนี่ย
แม่นแม่น
อืม
ร้อยหกงวดนี่ก็ยังยังบ่ผิด
ของเขาน่ะ
อืม
ปาด
ก็เลย มันดับทั้งไปกลับซั่นเด้สี่สามสามสี่นี่
อืมก็เลยก็เลยว่าตัวมักลงนี้คือเป็น
คือตัวสูตรมันมานี่คือสามสี่
สามเก้า
แต่ว่าสามเก้านี่คือเราได้วิ่งเก้ามาแม่นบ่
ครับ
อ่าเราก็เลยมาใส่ตัววิ่งของเรานี่
อืม
ก็เรียกเป็นตัวเด่น
อืมก็เลย
สามเก้า
ก็เลยสามสามเก้าตัวตัวเน้น
ตัวเน้นเลยล่ะ
สามสี่ตัวร่อง
แม่น
ครับประมาณนั้น
เว้าจังง่ายๆมาหาแนวใส่สามลางนี่
เออเออเพื่อมัก
เพราะว่างวดนี้มั่นใจเลขลางคักที่สุด
หาแต่ แม่นบ่อืมสาม
มั่นใจสามนี่ หาแนวใส่สามเลย
เอามีบ่พอลีเฮามีบ่ละเฮาเนี่ยสาม
ถ้าสิเว้าไปหลายมันก็สามแปดสามหนึ่งสามหยังไปอีกนะมัน
เอาเว้าฟังในตัวมักเอาสว่าสามเนี่ย
ฮะ
มักหยังให้เอาใส่
สามถ้าบ่ติดอยู่เดี๋ยวนี้เขา
เอามักได้เอามัก
มักอีหลีนี่ถ้าตามสูตรถ้าว่าสามสี่มัน
บ่จักจักสามตัวสี่ตัวนะ หมายถึงว่า
มันสิมีสามหนึ่ง
ทางเลือกเออทางเลือก
สามหนึ่งมาสำรอง
ครับ
แล้วก็สามแปดแต่ว่าชูโรงได้ซ้ำนี่ล่ะ
อืมชูโร่งได้
แค่นี้ถ้ารวมแล้วเป็นสี่ตัวนั่นล่ะ
ได้สามเก้า
สามแปดสามหนึ่งสามสี่แค่นี้
ครับ เออเออแค่นี้เนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยเป็นสามเก้า
เออ เพราะว่าหยัง
สามสี่
เนี่ยสามสี่ตัวรอง
อืมตัวรองนะครับ จุดเด่นนะจุดโชว์
คือว่ายังไงซื้อตัวเดียวก็ได้สามเก้าเก้าสามน่ะ
ครับผม
โอ้มั่นใจปะนะ
เออ
เอาแต่ถามมาเป็นหยังดอกพี่น้องนะครับคือว่าทางเลือกทางหนึ่งเนาะคนว่า
เออ
เพิ่นมา
เพิ่นมาสี่เนาะ
เพราะว่าเลขบนมันดังนะของ
มั่นใจ
ครับผม
เราก็เลยว่า
เอามาโค้งน้อยมารับคัดมาแล้วนะครับ สุดๆแล้วนะคัดมาแล้วเนี่ยคือชุดบนหนึ่งเก้าห้านะครับ วิ่งเก้าเด้อครับ ชุดบนนะครับ ชุดล่างเนี่ยวิ่งสามให้มาสามเก้ากับสามสี่เนาะ
แม่น
แม่นมาลงนะครับ
แม่น
แต่ว่าอันตัวอื่นเนี่ยเว่าให้ฟังเนี่ยก็แล้วแต่พี่น้อง
แม่น
หรือจะไปย้อนเบิ่งอีกคลิปหนึง
ไม่ค่ะ
ชุดตัวเต็มก็ได้
แม่นแม่นไปย้อนเบิ่งเอาชุดเต็ม
ครับผมอันนี้ชุดนอนมารับแล้ว คัดมาสุดๆแล้วนะครับ เป็นแนวทางลุงจานเด้อนะครับ
ถ้าเว้าอย่างง่ายๆฟันให้ตัวเดียวเลยแต่สามเก้าเก้าสามเท่านั้นว่า
เอานะครับ
อีหลี
วงเด้อป่านนะ
เออ
วงวงวงก่อนวงก่อน
สิบนล่างก็
กามาวงกันนี่นี่นี่
ก็ว่ากันไป
เอาเอาเอาเนี่ย
นี่กะ
เอาโชว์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  เอาวงเราเด้อนะครับตามนี้แหละนะครับ
อืมนี่
อืมสอหาเราสอไปสอมาได้สามเก้าตัวเดียวแล้วพี่น้อง
ให้ฟันให้ตัวเดียวนั่นล่ะ
อ่านะครับ
เน้นให้ตัวเดียวนั่นล่ะ
ล่างบนเด้อนะครับ ชุดบนก็คือหนึ่งเก้าห้าชุดล่างสามเก้านะครับลองสามสี่ไปโชคให้มาน้ำลุงจานเด้อนะครับในวันนี้ ตามแล้วนะครับ ชุดนอนไม่หลับนะครับพวกนอนไม่หลับนะครับ พี่น้องซี่ก็ทักทายเข้ามาอยู่ตามลุงจานคนสุดท้ายเด้อนะครับเอาเลยก็ตามไปแล้วล่ะก็แม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืม
หาอยู่เก้าสามสามเก้าบ่มีมาหมดแล้ว
เอออืมมาด่วนๆเนี่ยนะครับด่วนจนคำ
เสียดาย
<laughs> เออวันนี้เพราะว่าเราเห็นโรงงานเนาะ
มันเฮ็ดงานก็คือว่าน่ะ
ครับเห็นงานเนาะนะครับ หลายท่านหลายคนอยู่
ถึงเลิกมาก็ได้เฮ็ดให้กินอีก
อืมนะครับ
สว่าเฮ็ดให้กินแล้วอยู่
งานหมอรวยก็คือกันแหละบางที่หัวตะกี้เพิ่นว่าถึงหมอรวยก็ได้
ได้บ่
โอ้ได้บ่หลาย
นั่นแหละ
เอ้าบ่ได้ไปเก็บเห็ด
แต่ว่ามันยังอีกหลายมื้ออยู่ดอก
ไป ครับอ๋อ
มีเวลาอยู่ดอก
มีเวลาหา
แม่น
นะครับมักตัวใดก็เรียกเอาเนาะ
เออ
หาหาหาลอตเตอรี่ได้หนึ่งเก้าห้าเนาะครับ
อืม
สามเก้าเก้าสามเนอะนะครับ
เพราะว่ามันก็มีคนถามอยู่ว่าเราวิ่งตัวใด
อืม
บางเที่ยเขาเจ้าอยากเอาเอาไปใส่เลขเขาเจ้านะ
บางคนก็ถามหาได้เลขบ่เข้ากันเลข
เออ เออ
ดับเนี่ยก็ถามอยู่ก็เลย ถามเพื่อซื้อดอก
เออก็
อืม
ก็เลยบอกว่าบนนี่วิ่งเก้าล่างวิ่งสาม
ครับผม
หาเขาเจ้าหาจับใส่หาเขาเจ้ามีตัวมักของเขาเจ้านะเขาเจ้าถามอยู่
เอา
ว่าอยากได้เลขวิ่งตัวเดียว
ครับผม เอาบัตรสรุปเนาะ
อืม
ก็จะเป็นมาโคงน้ำประดับในลูกจานให้ชุดบนหนึ่งหนึ่งเก้าห้านะครับ ชุดบนเด้อนะครับ วิ่งเก้าเนาะชุดล่างวิ่งสามสามเก้าสามสี่ตัวรอกนะแล้วสามเก้านี่เป็นตัวให้วงเลย
เอายังไงว่าตัวนอนบ่หลับคือสามเก้านั่นล่ะ
อ่ะน้องประดับสามเก้าเด้อนะครับ
มั่นใจคักนะ
วันนี้
เออ
อืมให้รวยยกช่องเนาะ
เออ
ค่ะ
ไม่ตุยเฮานะครับ FC รวยยกช่องเด้อนะครับ
คือใกล้ของพ่อใหญ่ลีคักแท้บัด
ว่าแล้วแต่นะครับมักขึ้นบนมักลางไก่ๆพอลี่เกาหาเราเข้ากันด้วยนะนะครับ
สามเก้าก็ของแม่ตุ้ยติ
สามเก้าไม่ได้ตุยตัวหน่อยเอาโชว์มันช่องช่องนะครับสำหรับช่างห้างของลุงจานมาเลยกับไปตุยมาตามเห็นด้วนนะครับขอบคุณลุงจานหลายเด้อนะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันพี่น้อง
ที่ว่าให้
FC นะครับ เอาจะได้เลขออกช่วงมันตั้งคิดว่าลุงจานกันเด้อนะครับนะครับพี่น้องโชว์มันสวัสดีครับ
เอามัน หมานก่อนหมานก่อนจั่งว่ากัน
ครับผม.